สนับสนุนโดย AIS CG Advanced <Wow. S 1> วัสดุก่อสร้าง SCG <Wow. S 1> Sing Corporation สินเชื่อบุคคล Promise <Wow. S 1> และช่วงที่สามสนบสโดย AIS CG a d v a n c e <Wow. S 1> นะครับคุณผู้ชมครับ <Wow. S 1> และตอนนี้เป็นทีมของน้องเกรส และน้องพลอยนะครับคุณผู้ชมลองจิงนตนาการดูครับการที่เราร้องเพลงอะไรแล้วเราไม่เข้าใจความหมายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะฉะนั้นเราใช้การก๊อปปี้อย่างเดียวต้องมาดูกันครับว่าน้องพลอยจะทําได้ดีแค่ไหนมาให้กําลังใจเธอครับกับวันนี้นะฮะที่น้องพลอยมากับความฝันที่ว่าต้องการจะนําเงินรางวัลน,นะครับไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับหน่วยกู้ภัยร่มใส่นะครับของเธอเองครับกับบทเพลงนี้ครับ Hello Hello, it's me. I was wondering if after all this year I should like to meet to go over everything. They say the time's am to hear, but I'm done much healing. Hello, can you hear me? In California dreaming about who we used to be when we was younger and flee and forgotten how to fail before the world. Fing let on oh, free, such a deep plan between us. บอลก่อนดีกว่าครับ <c oughs> คือรู้เลยว่าเพลงนี้เกี่ยวกอ,อกหักเพราะเขาเขาสามารถส่งให้เรารู้แล้อ๋อเพลงผู้หญิงคนหนึ่งที่กาลังอ,อกหักอยู่บ,บอกได้เลยว่าวันนี้ภาพรวมคุณดีมากครับนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะดีสู้เด็กของผมได้หรือเปล่านี่ไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นสรุปว่า <c oughs> สุดยอดครับขอบคุณครับพี่บอลครับพีตจี้ครับสวยจังเลยเนาะขาเรียวแขนเรียวไหล่กว้าง นักร้องบางคนนะเมื่อชีพนะยังไม่กล้าร้องเลยเพลงนี้ย,ยากมากถ้าเทียบกับต้นฉบับเนี่ยซึ่งแบบคุณเป็นคนไทยอะ่ะแล้วคุณภาษาอังกฤษคุณไม่ได้ด้วยคุณไม่รู้ความหมายของมันด้วยซ้ําแล้วคุณร้องออกมาได้อย่างนี้เป๊กถือว่าโก้นะนะโก้แล้วก็ถือว่าใจถึงขอบคุณมากครับพี่เบ็กพี้ครับเป็นยังไงบ้างครับน้าทีมครับพลอยทําการบ้านภายใน10นาทีได้แตกกระจาย ในเรื่องของมีงที่พี่ให้ไปเนี่ยรกระดาษหน้าหนึ่งเต็มๆเลยค่ะดิฉันนั่งเขียนเลยค่ะทุกบรรทัดเลยว่าอันนี้นะอันนี้กดอย่างนี้ต่อด้วยคันนี้เชื่อมคำอย่างนี้เขาก็ทำได้หมดเลยคือว่าวันนี้เอาชนะใจตัวเองได้แล้วไอ้พวกลูกแอดลิปที่พี่กลัวนะพลอยก็ทำได้ใช่ภูมิใจมากจริงๆขอบคุณมากครับร้อกเกรนครับเอาละครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยก็แล้วกันนะครับขอให้ชนะในค่ำคืนนี้นะครับโชคดีครับเชิญพักผ่อนด้วย ผ่านไป2โชว์แล้วนะครับเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวลองดูนะครับผู้ชมครับว่าทีมของพี่บอลกับน้องโบจะเป็นอย่างไรมีภาพเบื้องหลังให้ชมครับเชิญครับเมื่อกี้น้องโบบอกไปแล้วว่านักร้องที่น้องโบชอบคือคุณพี่แคทยามลสีค่ะผมคิดว่าเอาเพลงอะไรของพี่แคทยามา้องเพลงหางเครื่องสามชาค่ะได้ยินเสียงบัลเล่ตดนตรีเหมือนกระดิได้ฝนถ้าเต้นมีเท่าไหร่โบปล่อยมาให้หมดเลยไม่ต้องไปกักไว้ นะปล่อยให้เต็มที่เพราะว่าเราต้องคิดว่าวันนี้เราไม่ได้มาเพลิดแขลงกับตัวเองเราต้องมาทําให้มันได้อนะเนาะเอาให้เต็มที่นะเด็กคนนี้ครับเป็นเด็กนักศิลเสียงก็้า่ธรรมดาครับจะทําให้คุณผู้ชมครับได้มีความสุขได้ยิ้มก่อนนอนนะครับคืนนี้ครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะคะช่วยเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้น้องโบด้วยค่ะ